ก็คือการขอความร่วมมือในการเคลียร์รถยนต์ทุกคันให้ออกจากบริเวณงานก่อนเวลา 9 นาฬิกานะคะ ไปยังจุดจอดรถที่เรียกว่าป่าสน ซึ่งอยู่ตรง
วันนี้เป็นวันประชุมเพลิงสรีระของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนะครับตามกำหนดการนั้นก็จะเริ่มตอนบ่าย 2แต่ว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมผู้ที่ศรัทธาในตัวอาจารย์กำพลนะครับเดินทางกันมาทั่วทุกสารทิศนะครับไม่ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นการ
ไม่ค่อยได้ดูโลก
ไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับอาจารย์กำพลครับ
ชอบจับโลกไม่ค่อยใจ
พี่เอกครับพี่เอกเป็นคนใกล้ชิด
อือฮึ
และพอเห็น ลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมทั้งมาร่วมงานแล้วก็ศรัทธาในตัวอาจารย์พี่เอกรู้สึกไงบ้างครับ
อืม อือฮึ ก็มีความสุขเนาะมีความสุขแล้วก็รู้สึกขอบคุณแทนอาจารย์ที่สิ่งที่อาจารย์เหนื่อยยาก มาตลอดชีวิตเนี่ย มันทำประโยชน์ให้คนเขา รู้สึกว่าทุกข์น้อยลงเพราะคนเหล่านี้เขาทุกข์น้อยลงเขาถึงได้รักอาจารย์เขาไม่ได้รักอาจารย์เพราะอาจารย์หล่ออาจารย์เป็นซูเปอร์สตาร์แต่เขารักอาจารย์เพราะคำสอนของอาจารย์เปลี่ยนชีวิตเขา
ตอนนี้นะครับพิธีประชุมเพลิงของอาจารย์กำพลก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการเคลื่อนสังขารของอาจารย์นะครับไป สู่เชิงตะกอนที่เตรียมเอาไว้นะครับก็จะมีลูกศิษย์นะครับทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนนะครับแบกโลงศพของอาจารย์กำพลครับ
จาก
ตอนนี้สรีระของอาจารย์กำพลนะครับก็เคลื่อนไปถึงเชิงตะกอนแล้วนะครับซึ่งตลอดสองข้างทางนั้นก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมนะครับ
ทีม 4 คน ลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ ส่วนหนึ่งได้เตรียมก็คำ สั่งสอนหรือว่าธรรมะที่อาจารย์ได้ให้นะคะ
ออกมาตั้งแถว แสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อร่วมกันไว้อาลัยให้อาจารย์กำพลนะครับซึ่งพอถึงเชิงตะกอนแล้วนะครับก็จะมีการเวียน3 รอบนะครับก่อนที่จะ
เป็นเชิงตะกอนแบบโบราณนะคะ
นำโลงศพของอาจารย์นะครับขึ้นไปไว้ด้านบนแล้วก็จะมีพิธีประชุมเพลิงครับ
แล้วก็ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะตรงปราสาทข้างบนเนี่ยจะ
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
ชีวิตเราก็ผมมองง่ายๆอยู่ได้แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้นำเอากรรมฐานทั้งหมดเนี่ยมาใช้ กับการใช้ชีวิตเราได้ กับทุกขเวทนากับเรื่องความคิด สุดท้ายแล้วทุกขเวทนามันก็มีแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความคิดก็ไม่ใช่ปัญหา ตัวที่เราจะต้องพัฒนาคือเราต้องเตรียมสติสัมปชัญญะไว้พร้อม เอาไว้เผชิญหน้า กับความตายที่จะมาถึงตัวในไม่ช้านี่
ตอนนี้บรรยากาศที่ไลท์เฮาส์เงียบแล้วก็สงบนะครับได้ยินเพียงเสียงเปลวไฟจากเชิงตะกอนนะครับแล้วก็ได้ยินไม้แตกจากการถูกเผาไหม้ ทุกคนที่มาร่วมงานตอนนี้ยืนสงบนิ่งเพื่อน้อมส่งอาจารย์กำพลนะครับบางส่วนก็เจริญสตินะครับซึ่งพิธีประชุมเพลิงสรีระอาจารย์กำพลในวันนี้นะครับก็เปรียบเสมือนการทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์สอนธรรมเป็นครั้งสุดท้ายของอาจารย์กำพลครับ
พระเจ้าสั่งไว้แล้วว่าธรรมวินัยนั่นแหละ จะเป็นตัวแทนของตถาคต เพราะฉะนั้นต้องเชื่อธรรมวินัยก่อนอันนั้นเป็นหลักใหญ่เลย ธรรมวินัยของพระเจ้าเนี่ยเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ เป็นไปเพื่อความหมดปัญหาชีวิต เป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย เป็นไปเพื่อความลดละกิเลสแล้วก็ตัวตน นะอันนี้ถือว่าเป็นหลัก หลักธรรมในพุทธศาสนา ถ้าทำ เนี่ยเราถือว่าเราทำบุญไปแล้วนะ เพื่อให้เราเนี่ย หวังผลเพื่อเราเกิดในสวรรค์เพื่อให้เราร่ำรวยเพื่อทำให้คนอื่นได้ตกไปเพื่อให้เรานี่ดีเด่นขึ้นมาอันนั้นไม่ใช่อันนี้มันเป็นความโลภเป็นตัณหามากกว่า เราสร้างกุศลเพื่อเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เป็นคำอธิษฐาน ไม่ใช่คำอ้อนวอน ถ้าอ้อนวอนก็ขอให้ได้ นิพพานขอให้ได้ขอให้ได้แต่คำอธิษฐานเนี่ยเป็นการ สร้างเป้าหมายในชีวิต ว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเพื่อจะไปสู่สิ่งนั้นเท่านั้น
อาจารย์กำพลเตรียมพร้อม ที่จะตายตลอดเวลา เพราะว่าท่านรู้ดีว่าเนี่ย สังขารเนี่ย มันล้วนไม่เที่ยง นะ มันเป็นทุกข์ อันนี้เนี่ย มันแสดงออกนะจากการ ความเจ็บป่วยความพิการของท่านเอง และเมื่อท่านรู้ว่าสังขารเป็นทุกข์มากเนี่ยในที่สุดก็ต้องเสื่อมต้องแตกต้องดับไป เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์กำพลเนี่ยได้เตรียมพร้อม สำหรับความตายตลอดเวลาแต่ว่าท่านไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะตายเพียงแค่ว่า ระลึกถึงความจริง ของชีวิตเท่านั้นนะแต่ว่า ท่านก็ได้ เห็นธรรมะ ได้ปฏิบัติธรรม มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็ได้เห็นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ความตาย เป็นธรรมดา ของทุกชีวิตรวมทั้งของท่านเอง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครตาย นะ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ท่านได้เห็นจากการปฏิบัติ นะ มันไม่มีใครตาย มันก็มีแต่ กายที่สลายไป แล้วจิตก็แตกดับไปตามธรรมชาติ มันไม่มีคนไม่มีใคร ไม่มีเราที่ตาย อันเนี้ยอาตมาว่าเป็นการ เตรียมขั้นสูง นะ สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าให้ตายก่อนตาย นะก็คือว่า ให้ ปฏิบัติจนกระทั่งไอ้ความยึด ว่ามีตัวกูเนี่ย หรือตัวฉันเนี่ย มันหายไป
ท่านผู้ชมครับ คำสอนสุดท้ายของอาจารย์กำพลที่ฝากไว้ให้กับโลกใบนี้จะเกิดอานิสงส์ผลบุญและเกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเราทุกคนนั้นได้ย้อนกลับไปทบทวนชีวิตของตัวเองพร้อมกับตั้งคำถามว่า ถ้าหากวันหนึ่งที่เราต้องเผชิญกับความจริงของชีวิตเช่นเดียวกันกับอาจารย์กำพล ความจริงที่ไม่มีใครในโลกนี้หลีกหนีพ้นและไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่เราจะรับมือหรือเตรียมตัวตั้งรับกับมันในรูปแบบไหนอย่างไรซึ่งคำตอบทั้งหมดได้ถูกเขียนขึ้นด้วยชีวิตของชายพิการผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่มือมนุษย์ที่เราทุกคนควรศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนและลงมือปฏิบัติด้วยความเพียรเพราะว่านี่เป็นหนทางและเป็นวิธีการของการเดินออกจากทุกข์ที่แท้จริงที่สุดนะครับ ก่อนจากกันคืนวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆที่รอสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนโครงการที่ 20 เพื่อที่จะออกค่ายปิดเทอมที่จะถึงนี้นะครับ5ค่ายค่ายละ 50,000 บาทรอน้องๆอยู่แล้วนะครับจะเป็นของใครก็ขึ้นอยู่กับโครงการที่น้องๆจะส่งเข้ามา หมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับรีบๆกันหน่อยนะครับ พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าทางช่อง 9 MCOT HD นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ